ก็อันนี้เป็นโซนสุดท้ายนะคะที่เราขอเรียกมันว่าโซนบรรณาธิการผู้ไม่มีกิจให้เข้า ก็คือ staff only แต่เราให้ทุกคนเข้าเพราะว่าเราต้องการล้อกับระบบการพิมพ์แบบเดิมที่มันเป็นเรื่องของ top down หรือ knowledge แบบเดิมที่มันเป็นเรื่อง top down ตอนนี้มันเป็นยุคที่แบบทุกอย่างมัน bottom up แล้วภาษาเปลี่ยนไปทุกคนมีสิทธิ์ที่จะใช้ภาษาของตัวเองในการสื่อสารได้อย่างอิสระมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็คือจุดเริ่มต้นของห้องเนี้ยจริงๆก็คือ อย่างที่บอกว่ายุงลาย Collective เราเป็น curator แต่เราไม่ได้ treat ตัวเองเป็น curator ในโปรเจกต์นี้เรา treat ตัวเองเป็น editor ที่ไม่ได้ควบคุมเนื้อหาค่ะแต่ว่าเราต้องการเชิญทุกคนอย่าง contributor ทุกคนมาร่วมพิมพ์เนื้อหาใหม่ด้วยกันและมาหาวิธีที่จะได้ co-author หรือว่าเขียนอะไรใหม่ด้วยกันบนพื้นที่แห่งนี้อะค่ะแล้วทีเนี้ยเราก็เลยมีโซนนี้ขึ้นมาโดย เราก็ได้รวบรวมอันนี้คือเป็น mind map ที่เกิดจาก research ของเราอะค่ะ research ที่มันเกิดจากจุดเริ่มต้นจาก dictionary ของสอจนมันนำพาไปถึงจุดที่เราได้ค้นพบความสัมพันธ์ระหว่างเรื่องภาษาประชาชนและอำนาจคือ dictionary มันถูก dictionary และภาษาเนี่ยมันเป็นอะไรที่มากกว่าการให้ความรู้มันเป็นเครื่องมือที่รัฐใช้ในการแบบ modernize ประเทศอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าต้องการ standard ตั้ง standard ภาษาให้กับประชาชนนะคะคือ เราเห็นจุดนี้จากการที่เรา research แล้วเราสร้างเป็นไทม์ไลน์เทียบเคียงระหว่างประเทศอินโดกับไทยเลยคือเรามองเห็นสิ่งที่เหมือนกันในประเทศที่ต่างกันคืออย่างอินโดเขาก็จะมี context ที่เป็นประเทศที่ถูก colonize แต่อย่างประเทศเราก็จะเป็น context แบบเราแต่ว่าภาษาและ dictionary มันก็ถูกใช้ไปใน จุดประสงค์เดียวกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเราไม่ต้องการที่จะโชว์ไทม์ไลน์ตัวเต็มแต่เราต้องการที่จะดึงประเด็นที่เราได้เรียนรู้จากสิ่งที่เราทำการวิจัยออกมาให้เป็น keyword เหล่านี้แล้วผู้ชมเนี่ยสามารถมาดู keyword แต่ละคำแล้วก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน bookshelf นั้นนะคะ bookshelf ที่เป็นชั้นหนังสือซึ่งเราจะแบ่งเป็นที่คั่นหนังสือเป็นสีๆอะค่ะสีหนึ่งก็จะหมายถึง language people ก็จะเป็นสีหนึ่ง power ก็จะเป็นสีหนึ่งก็คือคนดูสามารถที่จะไปหาข้อมูลได้จากหนังสือตรงนั้นค่ะ
ค่ะเหมือนเราต้องการพอเวลาเราสืบค้นไปเรื่อยๆ จุดเริ่มต้นอย่างที่พี่จิ๊บบอกว่ามันเริ่มจาก dictionary แล้วมันแตกไปได้อะไรอีกมากมาย นั่นก็เกิดจากการที่เราหาข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่ง หรือว่าการ back forth conversation สนทนาระหว่าง คนที่เคยเกี่ยวข้องหรือคนที่ไม่เกี่ยวข้องหรือคนที่มี knowledge บางอย่าง เพราะฉะนั้นเราเกิดข้อมูลได้ออกไป fragmented หลากหลายมากค่ะ เพราะฉะนั้น เมื่อกี้เราจะพูด
ค่ะ ต่อ
แล้วก็คิดยังไงต่อ
fragmented ในยุคที่ข้อมูล fragment
เราได้จับ
ก็เลยอยากจะโชว์เป็น
ค่ะ
keyword เพราะว่ามันเป็นยุคที่แบบข้อมูลมันแบบ fragment ไปหมดอะค่ะ ทีนี้ในส่วนตรงนี้เราก็จะมีโซนที่เป็น archive ซึ่งเราต้องการโชว์ archive ที่เราเจอในตึกนี้ ค่ะ ก็คือ มันจะมี archive ที่เจอในตึกนี้ แล้วก็จะมี archive ที่เราไปขอยืมจากแบบห้องสมุดต่างๆ ที่เป็น dictionary ของสอหรือว่าเรื่องราวที่มันเกี่ยวกับ dictionary พจนานุกรมเล่มนี้อะค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยจะมี edition แรกที่เป็น dictionary ของสอที่เป็น edition แรกก่อนที่จะมาพิมพ์กับทวพ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าเรามีทั้งหมด 136 ฉบับอะค่ะ คือสมัยก่อนเนี่ยเขาจะพิมพ์ dictionary ออกมาเป็นแบบเป็นฉบับฉบับ เพราะว่าเป็นเหมือนสมัยนั้นที่สอเขียนตัวต้นฉบับในเรือนจำใช่ไหมคะ คือเขาต้องมีการส่งต้นฉบับออกมาทีละนิดเพื่อที่จะ เรียงพิมพ์ออกมาเป็นเล่มเล่มเพื่อที่จะสร้างรายได้แบบเป็นเล่มอย่างเงี้ยไปอะค่ะเรื่อยๆ แล้วตอนนี้ก็คือรวบรวมมาได้ 136 เล่มจากการให้ยืมของคณะอักษร ค่ะ อันนี้เป็นคอลเลกชันของคณะอักษรจุฬาค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น dictionary เวอร์ชันต่างๆ แต่ว่าทุกคนสามารถที่จะอ่านข้อมูลของ archive ตรงนี้ได้ในบัตรห้องสมุดที่เราเตรียมไว้ตรงนี้ ก็คือจะมีบัตรห้องสมุดและข้อมูลของหนังสือแต่ละเล่มที่ผู้ชมสามารถหยิบอ่านได้เลยว่าแต่ละเล่มเนี่ยมีความสำคัญยังไงอะไรเงี้ยค่ะ อย่างตรงนี้ก็จะมีตัวต้นฉบับที่ศิลปินที่ชื่อทีทัศน์ได้ทำ reproduction ต้นฉบับก็จะอยู่ตรงนี้เป็น dictionary เล่มที่เป็นที่ระลึกค่ะ
ค่ะ
และอันนี้เป็นเล่มแรกเป็น edition 1ฉบับที่1อันเนี้ย
ซึ่งประธานุกรมของส.เศรษฐบุตรอะค่ะจริงๆมันถือว่าเป็นอย่างพอเราเริ่มทำงานกับพื้นที่เนี่ยเราก็เริ่มไปรื้อค้นหนังสือหรืออะไรที่เกี่ยวกับทวพซึ่งก็เป็นยุคที่เนยทันเรียนกับหนังสือทวพตอนเด็กเหมือนกันแล้วก็เป็นยุคที่พ่อแม่ทันตอนเรียนตอนเด็กเหมือนกันค่ะแล้วก็เลยไปเจอดิกชันนารีของส.เศรษฐบุตร ขึ้นมาแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าดิกชันนารีของสเนี่ยเวลาอ่านเนี่ยมันค่อนข้างมีความต่างไปจากพจนานุกรมแบบอื่นในแง่ที่ว่าพอเรารู้ประวัติแล้วว่าเขาเขียน ประธานุกรมในคุกซึ่งตอนนั้นเขาถูกติดคุกตลอดชีวิตหลังกบฏบวรเดชใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นพอเหมือนอ่านดิกชันนารีของเขาเนี่ยมันเหมือน เพราะมันจะมีคำตัวอย่างประโยคแล้วก็ความหมายซึ่งตัวอย่างประโยคบางอย่างเนี่ยมันเหมือนเป็นส่วนตัวสำรวยเหมือนเป็นบันทึกเรื่องราวส่วนตัวของเขาหรือว่าข้อคิดแนวคิดที่เขามีต่อประชาธิปไตยหรือมีต่อโลกภายนอกในการที่เขาจินตนาการขึ้นหรือการหาข้อมูลต่างๆเพราะฉะนั้นการที่เราได้รับข้อมูลตรงนี้มันเหมือนไม่ใช่การที่เราได้รู้เพียงความหมายหรือ knowledge เกี่ยวกับภาษา ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่สอต้องการจะทำเหมือนกัน แต่ว่าเราได้รู้ถึงความคิดของเขาเบื้องลึกเบื้องหลัง หรือว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นต่างๆ ที่เขาต้องการอธิบายค่ะ มันก็เลยเป็นการจุดประกายแล้วก็ continue ต่อไปในการที่ศิลปินคนอื่นมาตีความในแง่นั้นเหมือนกันว่าบางอย่างเนี่ยมันไม่สามารถถูกจองจำได้ค่ะ มันเลยถูกตีแผ่ออกไปเป็น fragment หลากหลายออกมาจุดเริ่มต้นจากตัว dictionary ตัวนี้ค่ะใช่
ค่ะ และการที่เรา showcase archive ต่างๆ เหล่านี้ค่ะ คือผู้ชมจะเห็นได้เลยว่าไทยวัฒนาพาณิชย์เคยเป็นสำนักพิมพ์ที่ตีพิมพ์ความรู้ที่คนไทยส่วนใหญ่ก็จะได้เรียนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดิกชันนารีแล้วก็หนังสือแบบเรียน คือเราต้องการให้ผู้ชมได้เห็นตรงนี้ด้วยว่าเขาเคยเป็นศูนย์กลางแห่งการผลิตความรู้ให้กับคนไทยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ขอเพิ่มเติมว่าตรง bookshelf ที่เมื่อกี้ลืมพูดไปก็คือว่าคนเนี่ย คือเราอ่ะไม่อยากที่จะให้ข้อมูลปีเยอะ เพราะเราอยากให้คนเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่ง เพราะว่าเราทำข้อมูลเบื้องต้นเราอยากจะ continue ไปให้คนได้มาแชร์ข้อมูลมากขึ้น ได้มีส่วนในการสืบค้นข้อมูล เพราะฉะนั้นการที่ปรากฏปีหรือว่าปรากฏรายละเอียดเนี่ยสามารถไปหาดูต่อใน bookmark ใน shelf ได้ค่ะ มันจะมี keyword ปรากฏอยู่ ซึ่งในกรณีนี้มันอาจจะเป็นส่วนที่ทำให้เราเป็น สามารถ back forth กลับมา อาจจะกลับมาตั้งคำถามกับตัว แบบแผนเดิม หรือว่า keyword เดิม หรือว่าสามารถที่จะต่อออกไปก็เป็นอยากให้เป็นส่วนหนึ่งในการ สร้างคำต่อๆออกไปค่ะ ใช่
ค่ะ